ก็กราบสวัสดีนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ช่วงนี้ก็ผมก็อยู่จังหวัดพะเยานะน้ำท่วมก็ ขอแสดง ความเป็นห่วงด้วยนะฮะก็ บ้านผมน้ำไม่ท่วมแต่ที่อื่นท่วมหลายที่ที่ต่ำที่ที่ราบที่ราบลุ่มนะฮะ แต่ก็ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะฮะ ขอให้ฝนหยุดตก คงไม่นานนะก็คงหยุดนะ ก็ขอให้เป็นกำลังใจอีกสัก จริงๆเนี่ยจากใจ ก็สงสารกันนะคนเราก็มันก็อุทกภัยนะฮะก็ผมก็ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆผมก็ดูใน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 เฟซใน ใน YouTube อะไรนี่ก็ ก็น่าเห็นใจนะฮะ ก็กราบขอบพระคุณนะฮะก็ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกทุกท่านนะฮะที่ ถูกอุทกภัยน้ำท่วมนะฮะ ทีนี้ฟังบทเพลงของครูยอดรักสลักใจผมจะขับร้องด้วยเวอร์ชั่นที่แบบสดๆนะฮะก็ กราบครูบาอาจารย์ด้วยที่นำเนื้อร้องนะฮะมาขับขานก็ เป็นเพลงในอดีตนะฮะก็ดังนะผมก็จำได้ตอนที่ผมจำได้นะ ร้องสดๆเวอร์ชั่นแบบสดๆนะครับ ฟังรักไม่ยุ่งมุ่ง แต่งานนะฮะ รักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่งงาน อยากมีเงินล้านกลับบ้านก็คง สบาย ดิ้นรนสมสารทิ้งบ้านทิ้งวัวทิ้งควายเคยเห็นมาแล้วหลายราย อดแทบตายเมื่อตอนมีเมีย รักไม่ยุ่งผมมุ่งแต่งงานขอบอกน้องครานไม่นานคงได้คลอเคลีย ที่อยู่ห่างไกล คิดไปหัวใจละเหีย อย่ากลัวไม่มีหรอกเมียไม่เคยเสียคลอเคลียยิ่ง ได้ เกิดมาจน ต้องดิ้นรน หา งานถึงบาจะด้านไม่ต้องขอทานเลี้ยงกาย อยู่เฉยเฉย มีแต่อดตายเดี๋ยวนี้อะไร หรือมันก็แพงขึ้นสูง รักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่เงิน จากนางห่างเหิน ขาดเงินก็ขาดเพื่อนฝูง เจียมใจเจียมตน เกลียดคนประนามหามรุ่ง ยามรวยก็มีคนมุง รักไม่ยุ่ง ผมมุ่งแต่งงาน เกิดมาจน ต้องดิ้นรน หา งาน ถึงบ่าจะด้าน ไม่ต้องขอทานเลี้ยงกาย อยู่เฉยเฉย มีแต่ อดตาย เดี๋ยวนี้อะไรหรือมันก็แพงขึ้นสูง รักไม่ยุ่งขอมุ่งแต่เงิน จากนางห่างเหิน ขาดเงินก็ขาดเพื่อนฝูง เจียมใจเจียมตน เกลียดคนประนามหามรุ่ง ยามรวยก็มีคนมุง รักไม่ยุ่ง ผมมุ่ง แต่งงาน ศิษย์เนื้อก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะ